นะครับนี่เป็นไงสวยปะผลโมจิที่เท่แบบนี้เลยนะครับนี่ โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับวันนี้เรามาอยู่ในส่วนเกม Roblox นะครับในส่วน map Blox Fruits นั่นเองนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับวันนี้พี่จะมาใช้สูตรที่ได้ผลโมจิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจากน้องคนหนึ่งที่เขาคอมเมนต์มาบอกหรือส่งมาให้ดูนั่นเองนะครับว่าต้องใช้สูตรนี้นะครับถึงจะได้ผลโมจิแบบนี้เลยนะครับนี่จะเป็นผลโมจิแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นไงสวยปะผลโมจิที่เท่แบบนี้เลยนะครับนี่นะครับแต่ว่าพี่มีในตัวละนะครับนี่นะครับพี่มีละพี่มีละนะครับตอนนี้พี่เอาออกมาถือนะครับนี่นะครับแต่ว่าสูตรน้องเขาเนี่ยเขาบอกว่านะครับนี่ตามนี้เลย เขาบอกว่าหนึ่งตีบอสอะไรก็ได้นะครับสองวิ่งรอบคาเฟ่หนึ่งรอบนะครับสามใช้ผลพระทุก skill ใส่คนสุ่มนะครับแล้วก็วิ่งรอบคนสุ่มจากนั้นสุ่มได้เลยนะครับโอ้โหก็มีห้าข้อกันเลยทีเดียวนะครับเขาบอกว่าสุ่มได้ผลโมจิผลเสือผลพิษผลพระโอ้โหมา เรามาลองกันดีกว่านะครับว่าจะได้อะไรนะอย่างแรกตีบอสอะไรก็ได้นะครับแล้วก็วิ่งรอบคาเฟ่แล้วก็ใช้ skill ผลพระนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอจัดเลยตีบอสตีบอสใช่ป่ะเดี๋ยวพี่ขอถือเป็น ดาบโยรุแล้วกันนะครับตีแป๊บเดียวก็ น่าจะตายละนะครับบอสไปไหนหมดอ่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแล้วตอนนี้พี่ก็อยู่ในเซิร์ฟวีนะ นี่เรียบร้อยข้อหนึ่งผ่านไปนะครับจากนั้น เขาบอกว่าเอ่ออะไรต่อพี่วิ่งไปคาเฟ่ก่อนนะครับดูข้อสองข้อสองคืออะไรข้อสองคือวิ่งรอบคาเฟ่หนึ่งรอบโอเคนะครับมา ปึ๊บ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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงกลับรูเดิมก่อนปั๊บโอเค วิ่งรอบคาเฟ่หนึ่งรอบนะครับเขาบอกมาแบบนั้นนะครับข้อต่อไปคืออะไรนะครับข้อต่อไปก็คือนะครับใช้ skill ผลพระนะครับผมทุก skill นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อใส่ skill ผลพระอัดใส่ทุก skill พี่ขอแบบกลายร่างก่อนนะฟุบ แล้วก็มาไถ่ใส่ทุก skill เลยนะครับ skill X skill C นะครับแล้วก็ skill V นะครับปิดท้ายด้วย skill F นั่นเองนะครับปึ๊บนี่เรียบร้อยนะครับโอเคนะครับพี่ใส่ skill เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขอยักเสกเป็นตัวเล็กก่อนแล้วกันนะครับทีนี้อะไรต่อครับผมทีนี้เขาบอกว่านะครับผมวิ่งรอบคนสุ่มนะครับมาวิ่งรอบคนสุ่มเว้ยมาใหม่ฟ้าเฟิร์บโอเคนะครับเรียบร้อย นะครับจากนั้นเขาบอกว่าสุ่มได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ขอเก็บผลอันนี้ก่อนโมจิอันเดิมก่อนนะครับโอเคทีนี้มาเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูเลยว่า จะได้ผลไหนนะครับผมมาโอเคกดได้เลยครับผมแล้วก็กดสุ่มผลปีศาจจากนั้นกดซื้อครับผมฟึบ ได้อะไร ฟุบ ฟุบโอ้โหผลไฟโอ้โห พี่มีแล้วอะดีผลไฟอ่ะจัดเก็บไม่ได้ซะด้วยนะครับเนี่ยเห็นปะ จัดเก็บไม่ได้ซะด้วยนอกจากวางนะครับโอเคไม่เป็นไรก็ประมาณนี้ทีนี้ เดี๋ยวพี่จะเอาสูตรเดิมแต่เปลี่ยนอีกรหัสหนึ่งนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นรหัสที่พี่แจกเลยนะครับผมเนาะแต่ว่า ใครอยากได้ก็อย่าลืมเข้าไปทำตามกติกากันนะครับสำหรับรหัสนี้เนาะเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูนะครับมีเคียวด้วยสำหรับรหัสนี้นะครับมาแล้วมาแล้วมาพี่ขอขยายจอเลยนะครับย้ำว่าใช้สูตรเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนรหัสใหม่นะครับดูซิว่า ผลโมจิที่เขาบอกว่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย จะออกหรือเปล่านะครับมา เริ่มมาเลยดีกว่านะครับพี่จะใช้อันนี้ไม่มี skill พระ ไม่มีผลพระทำไงดีอะไม่เป็นไรเนาะ นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค แป๊บนึงนะ เมาส์กดไม่ได้โอเคละโอเคละมา ขั้นแรกเขาบอกไปตีบอสก่อนเลยบอสบอสบอสตัวไหนก็ได้มา มาตัวนี้ โอเค ตีมัน ตีมันเข้าปะ ตีมันเข้าไหมเคียวอ่ะโอ้โหมาตาลี่สามร้อยแล้วเนี่ย ตีไปดิน้องตีไปดิ ตายสวย นะครับกลับไปที่คาเฟ่เหมือนเดิมนะครับจากนั้น ก็ใช้ skill พี่ขอเป็นใช้ skill มิกมาแล้วกันนะครับนี่อ่ะโอเคใช้ skill นี้แทนแล้วกันเนาะไม่มีสิไม่มีผลพระรหัสนี้ไม่มีผลพระนะโอเคใช้ซุกใช้ทุก skill เสร็จจากนั้นก็มาวิ่งรอบคาเฟ่เออหนึ่งรอบโอเคตามสูตรเลยนะครับผม มา วิ่งรอบคาเฟ่หนึ่งรอบนะครับจากนั้น นะครับวิ่งรอบคนสุ่มนะครับวิ่งรอบคนสุ่มฟืบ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 นี่เรียบร้อยจากนั้นกดสุ่มได้เลยนะครับมาดูซิพี่จะได้หรือเปล่านะครับสำหรับรหัสอีกรหัสหนึ่งนะครับตอนนี้พี่เปิดอยู่สองรหัสนะโอเคจากนั้นกดสุ่มได้เลยครับผมฟึบกดสุ่มผลปีศาจแล้วก็กดซื้อครับฟึบ โอ้โห ได้ผลแมงมุมโอเคก็ถือว่าโอเคอยู่ ผลนี้พี่มีหรือยังวะเอ่อได้ผลแมงมุมเมื่อกี้ได้ผลไฟเนาะ เมื่อกี้ได้ผลไฟผลไฟกับผลแมงมุมอันไหนอันนั้นก็กัน เอ่อแมงมุมแมงมุมอ๋อมันต้องเก็บก่อนโอเคพี่ยังไม่มีนะ โอเคทีนี้เรามาดูกัน ว่า โอ้โหแมงมุมอยู่ไหนอะ ผลแมงมุมฉันอยู่ไหนเอ่ย เฮ้ยแมงมุม นี่อยู่ข้างบนเลยข้างๆผลพระ โอ้ย สรุปว่าผลแมงมุมเนี่ยดีดีกว่าผลผลไฟนะเออรหัสนี้สุ่มได้ดีกว่าอ่ารหัสที่แล้วนะครับผมโอ้โห แต่ว่าโมจิยังไม่ออกนะ โมจิยังไม่ออกนะน้องตามสูตรน้องอะโมจิยังไม่ออกนะเออใครมีสูตรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันนะครับใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับส่วนรหัสนี้พี่ทำคลิปแจกเป็นที่เรียบร้อยนะครับในช่องนะสามารถไปดูในช่องได้เลยนะครับสำหรับรหัสตัวนี้นะครับเป็นรหัสไก่ตันเลยนะครับผมเนี่ยดูมีเคียวมีแถมยังมีผลพระเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะถ้าไม่เชื่อนะนี่ ผลพระของจริงนี่เป็นไง นี่เลยนะครับผมนี่มีผลพระด้วย นะครับอ่ะเดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวตาย <laughs> เดี๋ยวผลหายนะครับเดี๋ยวผลหายเดี๋ยวพี่ขอไป เช็คทางด้านของ พวกร้านค้าก่อน นะครับอ่ามีอะไรเปิดขายบ้างเผื่อมีของดีเปิดอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่ต้องเช็คดูก่อนเอ่อ ไม่มีว่ะไม่มีไม่มีดูดิ เอ้ยสายฟ้ามีสองล้านเอ็ดโอ้โหฟุกมาได้ไงวะเนี่ยมันข้างล่างไม่เปิดเลยดูดิ น่าจะยากอะพวกมังกรพวกเสืออย่างเงี้ยนะครับพวกเอ่อเวนอมนะครับไอเวนอมมาไหนเวนอมมานี้นะครับวีเวนอมมานี้นะครับอันนี้เป็นบิ๊กมัมนะครับประมาณนี้อันนี้คอนโทรล นะครับประมาณนั้นนะครับโมจิก็อยากให้เปิดนะจะได้ซื้อเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าใครอยากซื้อจริงๆเนี่ยก็ซื้อเป็น Robux ก็ได้นะครับในราคา สองพันสี่ร้อย ก็ถือว่า โอ้แพงเอาเรื่องนะ สองพันสี่ร้อย อ่ะนะครับตีเป็นเงินไทยก็ พอได้อยู่นะครับพอได้อยู่นะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอก็ประมาณนี้แหละนะครับมาสุ่มสูตรตามคนดูนะครับผมว่าจะได้หนึ่งร้อยหนึ่งล้าน เปอร์เซ็นต์จริงหรือเปล่านะครับสำหรับผลโมจินะครับผมแต่ว่าที่หลักๆเนี่ยก็คือต้องใช้ใช้ดวงอยู่แล้วล่ะนะครับของพวกนี้พี่ว่าสูตรเนี่ยมันเป็น มันเป็นส่วนส่วนหนึ่งเฉยๆนะครับผม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับนอกนั้นก็ดวงอย่างเดียวนะครับต้องลุ้นดวงอย่างเดียวเนาะใครที่ใช้สูตรนี้แล้วได้ผลอะไรก็คอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยแล้วกันสำหรับใครที่มีสูตรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ